สวัสดีค่ะ นี่คือ The Deep Dive วันนี้เราจะมาเจาะลึกสัญญาณเศรษฐกิจไทยล่าสุดกันนะคะ จากเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เองค่ะ ข้อมูลจากกระทรวงการคลังค่ะเอ่อมันเผยให้เห็นภาพที่น่าสนใจมากๆเลย คือมีทั้งส่วนที่ดูแข็งแกร่ง แต่ก็มีสัญญาณบางอย่างที่เอ่ออาจจะต้องจับตาดู เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือกลั่นเอาแก่นสำคัญออกมาว่า อะไรกำลังขับเคลื่อน แล้วก็อะไรเป็นตัวฉุดรั้งเศรษฐกิจไทยเราตอนนี้ค่ะ
ครับ ภาพรวมเดือนพฤษภาคมที่ว่าเนี่ยมันเป็นเหมือนเอ่อเหรียญสองด้านเลยนะครับ ด้านหนึ่งคือภาคการส่งออก อันนี้ยังร้อนแรงมาก คือขยายตัวต่อเนื่องมา สิบเอ็ด เดือนแล้ว แล้วก็ทำสถิติสูงสุดในรอบเอ่อน่าจะ สาม ปีกว่าได้ครับ แต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยการบริโภคในประเทศแล้วก็นักท่องเที่ยวต่างชาติ กลับดูแผ่วๆลงไปหน่อย อืมชัดเจนว่าเป็นภาพที่ผสมผสานกันจริง ๆ ครับ
งั้นเรามาเริ่มจากส่วนที่ร้อนแรงที่สุดก่อนเลยดีไหมคะภาคการส่งออกนี่แหละค่ะ ตัวเลขพุ่งไปถึง สามหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐโต สิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์เทียบปีก่อน สูงสุดใน สามสิบแปด เดือนเลยนะคะ อะไรอยู่เบื้องหลังคะเนี่ย
ครับ จุดที่น่าสนใจมาก ๆ ก็คือ ถ้าเราลองหักพวกเอ่อน้ำมันทองคำหรือพวกอาวุธยุทโธปกรณ์ออกไปนะครับ การส่งออกจริง ๆ เนี่ยโตถึง ยี่สิบจุดสามเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว สินค้าที่เด่น ๆ เลยคือพวกผลไม้กระป๋อง ผลไม้แปรรูป โตเกือบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยครับ
โห เยอะมาก
ครับ อาจจะเพราะความต้องการในตลาดเอเชียฟื้น หรือมีปัจจัยฤดูกาลมาช่วยหนุนด้วย ตามมาด้วยพวกผลิตภัณฑ์มันสำปะหลัง อาหารทะเลกระป๋องแปรรูป พวกนี้ก็โตดีครับ
แล้วการเติบโตนี่มันกระจุกตัวในบางตลาดเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ เห็นว่าตลาดหลักอย่างสหรัฐกับจีนนี่โตเยอะมากมากเลย plus สามสิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์กับ plus ยี่สิบแปดจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์แต่ในทางกลับกันตลาดใกล้ๆบ้านเราอย่างญี่ปุ่น หรืออาเซียน ห้า ประเทศ กลับเอ่อหดตัวลง อันนี้มันสะท้อนความเสี่ยงอะไรบ้างไหมคะ
ประเด็นนั้นสำคัญเลยครับ คือการเติบโตที่พึ่งพาตลาดใหญ่ ๆ ไม่กี่แห่งเนี่ย มันก็ย่อมมีความเสี่ยงอยู่แล้ว ถ้าเกิดตลาดเหล่านั้นเอ่อชะลอตัวลง แล้วก็เอ่อนอกจากนี้สินค้าส่งออกบางตัว อย่างเช่นข้าว ยางพารา หรือพวกอุปกรณ์โทรคมนาคม ก็ปรับลดลงด้วยนะครับ มันก็แสดงว่าภาพรวมการส่งออก แม้ตัวเลข headline หรือตัวเลขใหญ่ ๆ มันจะดูดีมาก แต่ว่ามันก็ยังมีความเปราะบางซ่อนอยู่เหมือนกันครับ
อืม ค่ะ ในขณะที่เครื่องยนต์ส่งออกกำลังวิ่งแรงเลย แล้วเครื่องยนต์ในประเทศอย่างการบริโภคการใช้จ่ายของเราๆท่านๆ เนี่ย เป็นยังไงบ้างคะ ดูเหมือนจะไม่ได้คึกคักตามเท่าไหร่
ใช่ครับ การบริโภคภาคเอกชนเนี่ยเอ่อมีสัญญาณชะลอตัวลงชัดเจนนะครับ ถ้าเทียบกับปีก่อน อย่างตัวเลขจดทะเบียนมอเตอร์ไซค์ใหม่ ที่เรามักจะใช้ดู
เอ่อกำลังซื้อของคนระดับฐานรากหน่อย ก็ลดลง หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ประกอบกับรายได้ที่แท้จริงของเกษตรกร ก็ลดลงไป สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ด้วย อันนี้ยิ่งตอกย้ำภาพการใช้จ่ายที่แบบว่าระมัดระวังมากขึ้น ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเองก็ปรับลดลงเหมือนกันครับ สะท้อนความกังวลเรื่องเอ่อเศรษฐกิจฟื้นช้า แล้วก็มีความตึงเครียดเรื่องภูมิรัฐศาสตร์เข้ามาด้วย
แต่ก็ยังพอมีแสงสว่างอยู่บ้าง จากยอดจดทะเบียนรถยนต์นั่งส่วนบุคคลที่ยังเพิ่มขึ้น แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วด้านการลงทุนภาคเอกชนล่ะคะ มันสอดคล้องกันไหมกับภาพการบริโภค
มากถึง สามสิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์อันนี้ดูจากการนำเข้าสินค้าทุนนะครับ ซึ่งก็เป็นสัญญาณบวกต่อการผลิตในอนาคต แต่ว่ายอดจดทะเบียนรถยนต์เพื่อการพาณิชย์ หรือรถปิกอัพ รถบรรทุกเล็กๆ เนี่ยกลับลดลง สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ส่วนนี้ก็อาจจะสะท้อนว่าความเชื่อมั่นในกลุ่มธุรกิจขนส่ง โลจิสติก หรืออาจจะรวมถึงผู้ เอส เอ็ม อี ที่ต้องใช้รถประเภทนี้ ยังฟื้นตัวได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่ครับ
อืม พอการลงทุนกับการบริโภคยังไม่เปรี้ยงปร้างเท่าที่ควร ภาคบริการอย่างการท่องเที่ยวที่เราเคยหวังไว้เยอะๆ สถานการณ์ล่าสุดเป็นยังไงบ้างคะ
ตัวเลขนักท่องเที่ยวต่างชาติในเดือนพฤษภาคมนะครับ อยู่ที่ประมาณ สองจุดสองเจ็ด ล้านคน อันนี้ลดลงถึง สิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์เลยครับ ถ้าเทียบกับปีก่อน
ลดเยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ อาจจะเป็นผลจากปัจจัยภายนอกหรือว่าเอ่อฐานปีก่อนมันสูงด้วยส่วนหนึ่ง แต่ในทางกลับกันการท่องเที่ยวในประเทศ อันนี้ยังไปได้ดีนะครับ มีคนไทยเดินทางในประเทศถึง ยี่สิบสองจุดเก้า ล้านคนเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ก็เป็นภาพที่แบบว่าต่างกันชัดเจนเลยครับ
อ๋อ ค่ะ พอเราดูทั้งการบริโภค การลงทุนบางส่วน แล้วก็การท่องเที่ยวจากต่างประเทศที่ยังดูเอ่อไม่ฟื้นเต็มที่ มันส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นในภาคการผลิตบ้างไหมคะ
อันนี้ก็มีความแตกต่างกันอีกครับ คือถ้าดูภาคเกษตร ผลผลิตโดยรวมยังเพิ่มขึ้นนะครับ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์โดยเฉพาะข้าว ยางพารา แต่ว่าความเชื่อมั่นในภาคอุตสาหกรรมกลับลดลง ดัชนีเนี่ยลงมาอยู่ที่ แปดสิบแปดจุดหนึ่ง คือผู้ประกอบการยังกังวลเรื่องเออความตึงเครียดตามแนวชายแดนที่อาจจะกระทบการค้า แล้วก็ราคาสินค้าเกษตรบางตัวที่ยังตกต่ำอยู่ ซึ่งมันก็ส่งผลกระทบต่อกำลังซื้อในภาพรวมได้ครับ
ฟังดูเหมือนมีความท้าทายอยู่หลายด้านเลยนะคะ แต่ว่าภาพรวมเสถียรภาพเศรษฐกิจไทยโดยรวมนี่ ยังถือว่าแข็งแกร่งอยู่ไหมคะ
โดยรวมยังถือว่าแข็งแกร่งครับ ถึงแม้จะมีความท้าทายอยู่บ้าง อัตราเงินเฟ้อทั่วไปยังติดลบเล็กน้อยนะครับ ที่ลบ ศูนย์จุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็ช่วยลดแรงกดดันเรื่องค่าครองชีพไปได้บ้าง ส่วนหนี้สาธารณะณสิ้นเดือนเมษาก็อยู่ที่ หกสิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี ก็ยังอยู่ในกรอบวินัยการคลังที่เราวางไว้ และที่สำคัญเลยคือกรอบป้องกันด้านต่างประเทศของเรายังมั่นคงมากๆครับ เงินสำรองระหว่างประเทศณสิ้นพฤษภาคม